สวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DMC Variety ครับพบกับผมองอาจ ธรรมนิทาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC ช่องนี้ช่องเดียวเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงเมืองเราฮามแฟรงก์เฟิร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะพาทุกท่านมายังวัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งถือว่าเป็นศูนย์สาขาลำดับที่สองในประเทศเยอรมนีของวัดพระธรรมกายนะครับบรรยากาศด้านในจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปในวัดพร้อมๆกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านเข้ามาภายในห้องปฏิบัติธรรมของวัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนะครับ ณ สถานที่แห่งนี้เองเป็นอู่แห่งทะเลบุญ เป็นสถานที่สร้างบารมีศึกษาธรรมะ ทั้งของชาวไทย ชาวพุทธนานาชาติ และก็ชาวท้องถิ่นในทวีปยุโรปนี้ ต่อเนื่องยาวนานมาจะครบทศวรรษแล้วนะครับ จะครบ สิบ ปีอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้ว ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ญาติโยมทั้งหลายก็คงจะได้มีโอกาสที่จะเติมเต็มพลังนักสร้างบารมี แล้วก็เดินหน้าสร้างบารมีให้เข้มข้นกว่าที่ผ่านๆมานะครับ คุณผู้ชมครับ การบวชในพระพุทธศาสนานั้น ถือว่าเป็นคำตอบของชีวิตลูกผู้ชาย ครั้งหนึ่งนั้นต้องบวชให้ได้อย่างน้อยหนึ่งพรรษา ครั้งหนึ่งในชีวิต ถ้าได้มีโอกาสมาบวช ก็สามารถนำเอาความรู้ที่ได้รับไปปรับปรุงประยุกต์ใช้เปลี่ยนชีวิต ให้ยกระดับขึ้นสู่การทำเป้าหมายชีวิตให้สมบูรณ์ นั่นก็คือการทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญและสร้างบารมีนะครับ ดังนั้นการบวชนั้นเป็นเรื่องของสากลที่ทุกคนทำได้ เมื่อได้มีโอกาสมาสัมผัสชีวิตของความเป็นพระแล้ว ก็จะได้เรียนรู้ความรู้สากลอันบริสุทธิ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นศาสนาที่เรียนเชิญและก็ต้อนรับผู้มีบุญทุกท่านให้ได้เข้ามาศึกษามาปฏิบัติ แล้วก็สัมผัสกับความสุข หรือว่าสิ่งที่ดีที่เป็นเหตุเป็นผลด้วยตัวของท่านเองนะครับดังนั้นการอุปสมบทในพระพุทธศาสนาจึงเกิดขึ้นทั่วโลกในขณะนี้ โดยเฉพาะในทวีปยุโรปก็มีการจัดโครงการอบรมธรรมทายาทนานาชาติทวีปยุโรปต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามแล้วนะครับ ได้รับความสนใจจากชาวท้องถิ่นทั่วทั้งทวีปยุโรปให้ความสนใจมาร่วมเป็นพระธรรมทายาทมาฝึกอบรมกันอย่างเนืองแน่นทีเดียวที่สำคัญครับเป็นความร่วมมือของคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกา เจ้าหน้าที่และยอดกัลยาณมิตรของศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายทั้ง ยี่สิบสี่ แห่ง ครอบคลุม สิบเอ็ด ประเทศในทวีปยุโรปร่วมด้วยช่วยกันทำหน้าที่กัลยาณมิตร แล้วก็จัดโครงการจนกระทั่งบรรลุเป้าหมายต่อเนื่อง และตอนนี้ก็มีข่าวบุญสว่างข่าวบุญพิเศษที่ทุกท่านไม่ควรพลาดในการสั่งสมบุญนะครับ มีการดำเนินโครงการอบรมธรรมทายาทนานาชาติทวีปยุโรปรุ่นที่สาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งกำลังจะมาถึงอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้ขอนำเสนอเรื่องนี้เพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวบุญสว่างนี้ไปถึงว่าที่พระธรรมทายาททุกท่าน ผ่านยอดกัลยาณมิตรที่จะได้ไปเชิญชวน แล้วก็สื่อสารข่าวบุญนี้ให้กับท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่าน ให้ได้มีส่วนร่วมมาเป็นเจ้าภาพงานบวชพระด้วยกันนะครับ โดยได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งนะครับ จากพระอาจารย์พระมหาวิวัฒน์ชาเนสโก ปริยนธรรมเก้าประโยค วัดพระธรรมกาย ปฏิบัติศาสนกิจพระธรรมทูตสายต่างประเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ต สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และยังรับหน้าที่เป็นเลขานุการของคณะกรรมการ บริหารศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายในทวีปยุโรป ให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
เจริญพรแล้วก็ขอเจริญพรมายังลูกพระธรรม ทั่วโลกทุกๆท่านนะ
สาธุครับ ได้ยินข่าวแล้วปลื้มใจจังเลยครับ พระอาจารย์ที่ตอนนี้ชาวท้องถิ่นในทวีปยุโรปให้ความสนใจกับการบวชเป็นพระธรรมทายาทอยู่อบรมในระยะยาว เรียกว่าที่ประเทศไทยก็มีโครงการบวชแสนเข้าพรรษา บวชแสนภาคฤดูร้อนตอนนี้ที่ยุโรปก็ได้เริ่มต้นโครงการนี้ต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามแล้วใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับ
ปีที่สามปีที่สาม
โครงการนี้ได้รับการตอบรับหรือว่ามีผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินงานอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็ แทบจะเป็นโครงการที่ ชัดเจนกับชาวท้องถิ่นที่สุด แล้วก็เป็นโครงการที่ชาวท้องถิ่นเนี่ยให้ความสนใจมาก เพราะว่า ในโครงการงานอุปสมบทธรรมทายาทนานาชาติเนี่ยรุ่นที่หนึ่งเนี่ย มาทั้งหมดเนี่ยสี่สิบเจ็ดท่าน
สาธุ
จากเจ็ดประเทศ
โอ้ ครับ
ก็เรียกว่าเวลาอบรมเนี่ยก็มีภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมันภาษา เนเธอร์แลนด์ นะในการอบรมแล้วก็มีพระอาจารย์ ที่มีความสามารถด้านภาษาเนี่ยมาให้การอบรมด้วย
ครับ
รุ่นที่สองก็มีกุลบุตรมา สามสิบสี่ท่าน
ครับ
เนื่องจากว่ายอดลดลงเพราะว่า ปีที่สองเนี่ยเราจัดในช่วงที่ นักเรียนหรือว่านักเรียนมหาลัยเนี่ยยังไม่ได้ปิดเทอมแต่เนื่องจากว่าเวลาจำกัด
อ๋อ ครับ
ในช่วงรุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองเนี่ยเป็นช่วง ทดลองว่าในเวลาไหนที่จะเหมาะสมที่สุด
เป็นช่วงนำร่องการดำเนินโครงการนะครับ
นำร่อง แล้วก็ พอทั้งสองรุ่นเนี่ยก็มาสรุปกันว่าในช่วง ก่อนที่จะดีที่สุดก็คือก่อนเข้าพรรษา ในก่อนเข้าพรรษาเนี่ยจะดีตรงที่ว่าพระอาจารย์ไม่ติดเรื่องจะต้องรีบกลับวัดไปรับราตรี ในสัตตาหะมาอบรม ส่วนนักเรียนก็จะบางประเทศก็จะปิดพอดี
ครับ
ก็จะเป็นโอกาสที่เหมาะที่ดีก็จะอยู่ช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมซึ่งรุ่นที่สามนี้ก็เลย ดูเวลาแล้วก็เป็นเดือนกรกฎาคมก็ วันที่สิบสองเริ่มเข้าโครงการ
อ๋อ
วันที่สิบสองกรกฎาคมคือแต่ละศูนย์แต่ละวัดเนี่ยก็จะ รับ ชาวท้องถิ่นเนี่ยมาที่วัด
ครับ
เพื่อทำพิธีขลิบปอยผม
ครับ
ปลงผมนาคแล้วก็มอบตัวเป็นศิษย์
ครับ
จากนั้น ภาคบ่ายหรือว่าเย็นๆแล้วแต่ระยะทาง ก็จะนำ คณะ นาคธรรมทายาทเนี่ยมุ่งตรงไปที่วัดพระธรรมกายเบเนลักษ์เพื่อร่วมกันอบรมในวันรุ่งขึ้นถัดไป
อืม
แล้วก็อบรมร่วมกันรักษาศีลแปด ซึ่งรุ่นที่สามนี้ ตั้งเป้าไว้ที่ เจ็ดสิบ เอ็ดปีบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราพอดี
สาธุครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มโครงการที่สามประจำปีนี้นะครับ เอ่อ ทบทวนอีกครั้งนะครับ สำหรับผู้มีบุญที่ปรารถนาจะส่งผู้มีบุญนะครับ เพราะหลายๆท่านก็มีคู่บุญเป็นชาวท้องถิ่น มีบุตรหลานเป็นชาวท้องถิ่น ก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตรกันนะครับ เข้าวัดเริ่มต้นก็คือวันที่
สิบสอง
สิบสอง กรกฎาคม
กรกฎาคม
จากนั้นก็ไปอบรมร่วมกันที่วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์
เบเนลักซ์ประเทศเบลเยียม
ที่ เบลเยียมนะครับ และหลังจากนั้นล่ะครับ ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้ร่วมกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็จะอบรมธรรมทายาท อยู่เต็นท์นะอยู่เต็นท์อยู่กลดกันในพื้นที่เนื่องจากว่าวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์เนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบกว่าไร่ จึง สะดวกสบายในการอบรมเป็นสัปปายะก็เลยจัดโครงการอบรมเหมือนเมืองไทยนะไม่ได้นอนในห้องนะ
ครับ
ก็จะเป็นจำวัดในเต็นท์หรือว่าในกฎ
เหมือนเราขึ้นไปปฏิบัติธรรมทางเหนือเลยนะครับ
ใช่ซึ่ง ตอนแรกเราก็มองว่าจะลำบากไปไหมสำหรับ ชาวท้องถิ่นแต่ปรากฏว่า กลับเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจมากที่สุดเลยก็คือการได้นอนเต็นท์ เหมือนกับว่าเขาได้ ฝึกตัวจริงๆเหมือนกับว่าได้อยู่บ้านหลังน้อยจริงๆเราก็เอาถอดแบบโครงการจากวัดพระธรรมกายมาเลยก็คือให้มีของ
ครับ ครับ
พอใช้แต่พอดี ควรแก่สมณะบริโภคพอ
ครับ
ซึ่งตอนแรกก็ประชุมกันว่ามันจะลำบากเกินไปไหมมันจะเข้ากับอัธยาศัยของชาวท้องถิ่นไหม แต่ปรากฏว่าสิ่งนี้คือ สิ่งที่เป็น
ไฮไลท์เลยป่ะครับ
ไฮไลท์เป็นสิ่งที่ประทับใจของโครงการเลยก็คือ
<laughs> ครับ
ตรงนี้เองนะทำให้แต่ละแต่ละรูปแต่ละองค์เนี่ยประทับใจมาก
ครับ
จองข้ามรุ่นเลยทีเดียวว่ารุ่นหน้ามาอีก
อยู่
แล้วก็ขอนอนอย่างนี้อีก
อยู่เต็นท์หมดทุกข์พบสุขแท้จริงเลยนะครับ
ใช่
<laughs> ถ้า ถ้ากางกลดได้นี่สงสัยจะกางกลดกันแล้วนะครับ
ใช่ถ้ากางกฎได้กางกฎแต่เนื่องจากว่าอากาศยุโรปเนี่ยวันหนึ่งบางทีก็มีสามฤดู เช้าฝนตกกลางวันแดดออกกลางคืน หนาวก็มีนะก็เลยกรดนี่ก็จะลำบากนิดนึง
ครับ หลังจากที่ได้ฝึกฝน เอ่อ บ่มบารมี บำเพ็ญสมณธรรมกันแล้ว ยังมีกิจกรรมไปโปรดญาติโยม หรือว่าฝึก เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องกิจของสงฆ์อย่างไรเพิ่มเติมไหมครับ
ในขณะที่บวชเป็นพระภิกษุก็จะมีตักบาตรรอบวัดนะ
ครับ
มีเดินบิณฑบาตรอบวัดด้วย เนื่องจากว่า ก็แปลกดีเหมือนกันว่า ปกติถ้าอยู่ปกติเนี่ยก็จะไม่ค่อยมี เนื่องจากว่ากฎหมายแต่ละประเทศในยุโรปก็ไม่เหมือนกัน แต่ปรากฏว่าไปบวชที่เบลเยียมบวชที่เบเนลักซ์นี้
เพราะว่าเรามีโบสถ์ที่ผูกพัทธสีมาที่นั่นแล้ว
ใช่ เป็นหลังแรกของยุโรปนะของศูนย์สาขาเรา
ครับ ครับ
กับมีการเดินบิณฑบาตรอบวัดได้ ก็มีชาวท้องถิ่น เป็นผู้ใส่บาตรไม่เราไม่ได้ไปจัดแบบว่าเป็นโครงการตักบาตรแล้วก็เอาคนไทยไปไปตักบาตรไม่ใช่
อืม เป็นชาวท้องถิ่นเลยนะครับ
เป็น ชาวท้องถิ่นเราไปรับบาตรถึงหน้าบ้าน
อื
เนื่องจากว่าวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์บางทีก็มีกุลบุตรหรือว่าชาวท้องถิ่น
ม
บริเวณแถวนั้นมาบวชด้วย
ครับ
ก็ก็จัดมาเป็นรุ่นที่สองแล้วก็ พอจะเริ่มเข้าใจวัฒนธรรมเข้าใจกิจวัตรกิจกรรมก็เลยไอ้ตรงนี้ สามารถเดินได้ ก็เป็นภาพที่ แปลกสำหรับยุโรปอีกกิจกรรมหนึ่งทีเดียว
ครับ ครับผม
แล้วก็ในระหว่างนั้นก็จะฝึก บทฝึกทั้งหนักและก็เบาในขณะที่บวชเป็นพระนะทั้งเรื่องการนุ่งห่มเรื่องเสขียวัตร กวาดวัดปลงอาบัติหรือว่า ทำความเข้าใจเรียนรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนาในเชิงลึก
ครับผม
เชิงลึกกว่าการที่มาปฏิบัติธรรมหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็กลับบ้าน
ครับ
แต่ว่าการที่ได้บวชเป็นพระภิกษุนั้นเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ตั้งแต่ตื่นนอนตีสี่ครึ่งนะ
ครับ
จนถึงสี่ทุ่มกว่าจะได้จำวัดก็คือตลอดเวลาทั้งวันเนี่ย ก็จะมีพระอาจารย์ อบรมสั่งสอนให้ธรรมะได้เรียนรู้พุทธศาสนาในเชิงลึกมากยิ่งขึ้น
ครับ กำหนดสิ้นสุดโครงการนั้นวันที่เท่าไหร่ครับพระอาจารย์ครับ
หลังจากที่บวชวันที่สิบแปดกำหนดสิ้นสุดโครงการวันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า เดือน
เดือนกรกฎาคม
กรกฎาคมรวมแล้วระยะเวลา
ประมาณสองอาทิตย์ในการอบรม
สองอาทิตย์นะครับ
แต่ว่า ของธรรมทายาทนานาชาติยุโรปนั้น หลังจากปิดโครงการแล้วหากท่านใดที่ลางานได้ หรือว่ามีความประสงค์จะอยู่ต่อหนึ่งพรรษาหรืออยู่ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถอยู่ได้ เนื่องจากว่าช่วงที่เราจัดเนี่ยจะเป็นช่วงที่ก่อนเข้าพรรษา
ครับ
ถ้าปิดโครงการปุ๊บก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเข้าพรรษาก็คือหมายความว่าถ้าท่านใดไม่มีภารกิจที่บ้านที่ทำงานที่โรงเรียนก็ประสงค์จะอยู่ต่อ ก็อยู่ต่อได้ต่อไปจนถึงพรรษาหนึ่ง
ครับผม สาธุครับ
ส่วนถ้าท่านใดที่ประสงค์จะอยู่ยาวเลย อันนี้ก็อนุโมทนาแล้วก็ทางโครงการยุโรปก็มีโครงการรองรับก็คือเราก็จะส่งไปรวมรุ่นอบรมที่ ประเทศไทย
อื
เพื่อเป็นการ
ม
เรียนรู้วัฒนธรรมของที่วัดแล้วก็เพื่อ ครบพรรษาห้าเนี่ยจะได้ดึงมาเป็นพระอาจารย์ประจำยุโรปอย่างมีคุณภาพอีกครั้งหนึ่ง
สาธุครับ คุณผู้ชมครับ ฟังแล้วปลื้มใจจังเลยนะครับ กับโครงการที่จะได้บวชพระธรรมทายาทในยุโรป แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงการเป็นพระธรรมทายาทประจำศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายในทวีปยุโรป เห็นภาพแล้วนะครับว่าตอนนี้นั้นพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายคงจะปักหลักมั่นคงได้อย่างแน่นอน เมื่อกุลบุตรชาวท้องถิ่นได้มีโอกาสมายกฐานะจากฆราวาสผู้นับถือพระรัตนตรัยขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย ในช่วงนี้ผมมีความประทับใจของพระธรรมทายาทที่ท่านได้ถ่ายทอดเอาไว้ในคราวที่ท่านได้เข้าร่วมการอบรมพระธรรมทายาททวีปยุโรป ว่าท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างนะครับ เพื่อที่จะทุกท่านนั้นได้ร่วมอิ่มเอมอนุโมทนาบุญ และนำเอาความนี้ไปบอกบุญทำหน้าที่กัลยาณมิตร ชวนชาวท้องถิ่นในยุโรปให้ได้มาบวชกันเยอะๆ ในรุ่นที่สามที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ
Well, I wanted to ordain because uh, I attend a temple with my wife, and uh, and I could see it had a big important meaning to her and her family and all our friends who attend the temple. And I felt that I had a lot of merit I'd gained um, when I was looking after my mother, who was um, very sick. And um, when she passed away, um, we, it was just uh, thought a good idea just to come here and ordain in this program. I did it for yeah, those reasons really, that it would be giving some merit to my mother as well. The program contains the ordination and the uh, meditation. Well, it's been a very enjoyable experience uh, being with a team of the, the teaching monks and also the uh, twenty, twenty-one of us who ordained. It's been really lovely to, uh, but for myself, the meditation has been um, very helpful. Um, so I've gained uh, sort of a better um, understanding of meditation, and also been able to uh, understand uh, good techniques to use. Um, and also from my own, I can take away from this program um, some things we've learnt, like for example with food, to I felt that I was only um, eating what I needed, and I feel that I can take that away with me, and that will be a help in my future life. And also with um, say ordering my possessions and uh, sort of keeping uh, myself, the cleanliness, that, that type of thing, I could take those away with, with me. Uh, yeah, well, the teaching monks, um, they were uh, giving some uh, Dharma talks, and uh, I just saw that they were so enthusiastic with lovely smiles on their faces, and, and it was very nice really to, to see that, to see their enthusiasm. Um, Yes, well, I would definitely say that it would help their meditation because they would be spending a few hours a day just getting a complete um, rest for their mind. So their mind would just be totally rested um, each time, and also their body would be you know, very much relaxed during the meditation. And that's a, a very, very important um, thing to gain from this. Um, also to be uh, living a, a nice simple life and learning to uh, take some of that back home with them would be uh, good. And also the I think the merit they would be to see the um, friends and family, to see uh, how much uh, it, the happiness it brought them. So yes, I would definitely recommend um, those things.
Oh, uh, as I knew, uh, know the program already from last year, I, I knew what would come, and uh, I'm long time interested in Buddhism, and here I get, I think, some of the best opportunities to learn somehow about the Buddhist tradition in yeah every in so different ways. I get mindfulness, I get meditation. We have so many uh, great monks here that teach us the Dhamma, and the groups are always nice, so you get like a family at the end. And uh, yeah, very, very many different things that brought me here. And also to, uh, to have an intensive time to practice. Yeah, not like at home. Uh, here it is really, really intensive. And when I see, uh, especially for the ceremony, all the effort that the people do, yeah, the lay people, to build up the whole place with all the flowers and all the tents, all the work behind it, and also the monks that teach us all the time, yeah, that pushes me also to put more effort in the in my practice, yeah, to, to give something like respect back to all this work. I, is much more than a normal retreat, I would say. Yeah. That's why I'm here again. <laughs> Everything about the laws of karma. I like the basic steps about the universal goodness and uh, how everything is building up, yeah, like a big puzzle. You always come back to the point before, and then you go on, you go on, and then you see, and then uh, it is like, you see, yesterday we talked about this, and now we're coming here again, and you can pick it up.
Together.
It's linked together. It's like a big puzzle, and later on it is going to make more sense. And uh, I read books about the life of the Buddha before, but when Luang Pi Vichai is going to uh, tell the life of Lord Buddha, then you have so many small stories and pieces and examples that I never heard uh, about that before, and that, uh, yeah, maybe that was something also very special to hear from him about the, the life of the Buddha.
ที่ผ่านไปนั้นเป็นความประทับใจของพระธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทหมู่ พระธรรมทายาททวีปยุโรป ซึ่งจัดขึ้นเป็นรุ่นที่สองเมื่อปีที่แล้วนะครับ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฟังแล้วก็ปลื้มใจจังเลยนะครับ พระอาจารย์ครับ ท้ายที่สุดนี้พระอาจารย์อยากจะฝากอะไรไปถึงสาธุชนผู้มีบุญที่รับชมสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC อยู่ในขณะนี้เกี่ยวเนื่องกับโครงการอบรมธรรมทายาททวีปยุโรป ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แหละครับพระอาจารย์ครับ
ก่อนอื่นก็ขอเรียนเชิญขอเชิญชวนนะ กุลบุตรหรือว่าชาวท้องถิ่น หรือว่าสาธุชนท่านใดนะที่มีเทพบุตร กุลบุตรประจำบ้าน ที่สามารถมีอายุครบ บรรพชาอุปสมบทได้เนี่ยขอเรียนเชิญ สมัครได้ที่ ทุกวัดในทวีปยุโรปนะที่ท่านไปสั่งสมบุญ ทุกๆเดือนทุกๆวันนะก็สมัครได้เลยแจ้งความประสงค์ได้ที่พระอาจารย์หรือว่าเจ้าหน้าที่ได้ ส่วนที่เมืองไทยก็แจ้งความประสงค์ได้ที่ ภาคจักรวาลเสา เอ็ม สิบ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายนะ ก็โครงการนี้ต้องบอกว่า ถ้าทุกคนทุกท่านช่วยกัน ความสำเร็จก็เกิดขึ้นไม่ยากมาก เนื่องจากว่าที่ผ่านมาสองรุ่นที่ผ่านมาเนี่ย ประสบความสำเร็จ แล้วก็สำลิดผลเนี่ยมีผลตอบรับมาเนี่ยอย่างดีเยี่ยม เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อจบโครงการแล้ว กุลบุตรหรือว่าเทพบุตรประจำบ้านที่กลับไปเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ย เปลี่ยนเป็นคนละคน จากที่ไม่เคยเข้าใจเรื่องวัดเรื่องพระพุทธศาสนาเนี่ยกลับเป็นคนชักชวน ทั้งบ้านเลยให้มาวัดอาสาสมัครที่จะขับรถ นำทั้งครอบครัวเลยแล้วก็เพื่อนบ้านมาวัด มาศึกษาธรรมะ มาเรียนรู้พระพุทธศาสนาด้วยตนเอง
ครับ
ซึ่งเรียกว่าเป็นผลที่ เราจัดโครงการมาฟังแล้วก็ปลื้มฟังแล้วก็ น่าอนุโมทนาจึงขอเชิญชวนตรงนี้มา ถึงทุกๆท่านให้ร่วม แจ้งข่าวบุญตรงนี้ไป ให้กับท่านที่ยังไม่ทราบหรือว่าท่านที่กำลังตัดสินใจอยู่ก็ให้เราทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวน แล้วเราก็จะได้นึกถึงบุญทีไรก็จะได้ปลื้มด้วยกันทุกคน
สาธุครับ วันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ ที่เมตตาสนทนาธรรมในรายการกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
ขอเจริญพรแล้วก็ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะ
สาธุครับ คุณผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นพระอาจารย์พระมหาวิวัชชาเนสโกปฏิบัติศาสนกิจพระธรรมทูตสายต่างประเทศเจ้าวาดวัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในฐานะเลขานุการของคณะกรรมการบริหารศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายทั้ง ยี่สิบสี่ แห่งใน สิบเอ็ด ประเทศทวีปยุโรปให้ความเมตตาสนทนาธรรมในรายการนะครับเรียนเชิญนะครับเข้าร่วมโครงการอบรมธรรมทายาทนานาชาติทวีปยุโรปรุ่นที่สามประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรียนเชิญได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จด้วยการทำหน้าที่กัลยาณมิตรด้วยการเป็นเจ้าภาพบวชพระและก็เป็นพระธรรมทายาทที่จะเป็นอนาคตของพระพุทธศาสนาเป็นคำตอบของการปักหลักพระพุทธศาสนาให้มั่นคงในดินแดนยุโรปแห่งนี้ด้วยนะครับโดยเข้าร่วมโครงการเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับ จากนั้นจะมีพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ณ อุโบสถวัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ ประเทศเบลเยียม อุโบสถหลังแรกที่มีการผูกสีมาประดิษฐานลูกนิมิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วของศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายในทวีปยุโรป ก็ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านไปร่วมงานบุญมหากุศลวันนั้นโดยพร้อมเพรียงกันด้วยนะครับ และสิ้นสุดโครงการอบรมธรรมทายาทในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ช่วงเวลา สอง อาทิตย์ ที่จะได้เติมบุญให้ชีวิต แล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตแบบความเป็นพระกับโครงการอบรมธรรมทายาททวีปยุโรปรุ่นที่สาม ติดต่อได้ที่ศูนย์สาขาวัดพระธรรมกายทั้ง ยี่สิบสี่ แห่งในทวีปยุโรป ส่วนในประเทศไทยนะครับ สามารถติดต่อและร่วมบุญได้ที่ผ้าแก้วจักรวาล เสา เอ็ม สิบ สภาธรรมกายสากลในวันอาทิตย์ครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของรายการ DMC Variety วันนี้ครับ ผมพร้อมด้วยพระอาจารย์และหมู่คณะวัดพระธรรมกายแฟรงก์เฟิร์ต สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีแห่งนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
เจริญพร